เก่าแก่มากตั้งแต่สมัยผมเป็นสามเณร ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500ผมได้มาน่าจะเป็น2527นะฮะ27ตอนที่มาเรียนมจร มหาจุฬาลงกรณ์ที่กรุงเทพมหานครนะ ที่จำได้นะฮะที่จำได้ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะสวยงามครับ เป็นพิมพ์ที่สวยงาม เนื้อเนี่ยนะเนื้อแก่งขาวเลยนะเนื้อแก่งขาวๆ เมื่อก่อนน่าจะลงรักเนี่ยลงรักไว้นะฮะลงรักไว้ ผมเก็บไว้ดีมากนะองค์นี้ผมก็แปลกใจว่าผมไม่ได้ดูตั้งนานไม่ได้เห็นตั้งนาน ยังอยู่ดีนะฮะ เป็นเกศทะลุซุ้มนะฮะ เกศทะลุซุ้ม คำว่าเกศทะลุซุ้มเนี่ยนะฮะดูเกศนะฮะ เกศจะจดซุ้มนะฮะ แล้วก็ทะลุ แกะองค์พระก่อนแล้วก็แกะเกศแล้วก็มาเสร็จแล้วก็แกะเส้นซุ้ม เส้นซุ้มก็เลยจะต้องพาดเกศ พาดเกศไม่ใช่เกศพาดเส้นซุ้มนะฮะถ้าเกศพาดเส้นซุ้มเนี่ยนะจบเลยครับ จบเลย เป็นพระ ถอดพิมพ์นะฮะ เนี่ยฮะดู เส้นซุ้มตรงนี้ เริ่มหักตรงนี้ไปละหักตรงนี้หักตรงนี้หักตรงนี้ หักตรงนี้สามขยักนะฮะ นี่ฮะ ดูเส้นซุ้มม้วนนะครับ เส้นซุ้มม้วนแล้วนะฮะ ดูเนื้อพระใกล้ๆนะฮะดูเนื้อพระใกล้ๆ ดูใกล้ๆเลยนะฮะดูครับดูพระ ขยายใกล้มากมันจะสั่นนะฮะ เห็นไหมฮะดูหน้าพระนะครับหน้ารูปไข่ มือผมไม่ได้สั่นนะแต่พระมันสั่นเพราะว่ามันขยายกล้องมือถือขยายสุดๆเนี่ยมันจะสั่น นี่ฮะ เข่าซ้ายสูงกว่าเข่าขวาใช่ไหมฮะกระดก เข่าซ้ายสูงกว่าฐานขวา เข่าซ้ายสูงกว่าฐานนะฮะหัวฐาน นี่นะฮะ นี่ครับ คางจะสูง นะคางสูงกว่าหน้าผาก พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้ต้องคางสูงกว่าหน้าผากนะฮะ นี่ฮะ เห็นคอด้วยนะครับ นี่ ดูด้านหลังครับดูเนื้อด้านหลัง เม็ดขาวเต็มเลยฮะ ปูนสุกปูนดิบนะครับดูเนื้อฮะดูเนื้อส่วนรวมเนี่ยเนื้อพื้นพระเนี่ยฮะดูเหมือนหินแกรนิตเหมือนหินอ่อนเลย เหมือนหินแกรนิตเหมือนหินอ่อนเลยฮะเห็นไหมฮะ เหมือนปูนซีเมนต์นะฮะ นี่ครับ นี่ดูรอยตัดพิมพ์ ขูดเอาเนื้อพระลงมาเลยนะฮะ เป็นอีกองค์หนึ่งที่สวยงามมากมาก นี่ดูเนื้อฮะ เนื้อจะฉ่ำ หนึกนุ่มนวลฉ่ำนะฮะ เห็นไหม ดูสิครับ เหมือนปูนซีเมนต์เลย ดูเนื้อ ดูครับ โอ้โห ดูเนื้อฮะ ดูเนื้อฮะ ดูเนื้อพระ ยังจับโฟกัสไม่ได้ เอานี่ดูเนื้อพระ ดูฮะ ดูเข่า ดูเนื้อพระฮะ ดูเนื้อพระสิครับ สวยงามไหมฮะ เนี่ยดู รัตนชาตินะฮะ เม็ด สีฟ้าๆนี่นะฮะ ดู ดูเนื้อด้านหลัง สวยงามจริงๆ โอเคนะครับ